Summer.
โจโจโอเคแล้วผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ
โย
วันนี้นะผมอยู่กับ SkyGiant นะฮะ
โอเคฮะเออ
บอกบอกเลยเป็นคลิปแรก แต่เล่นกากๆมากบอกเลย เคยเล่นแล้วแม่งเหี้ย เล่นได้เหี้ยมากบอกเลย เริ่ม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 
<laughs> เมี่ยงปลา มันกระตุกจังเลยวะ What is this เพราะเหตุใด
เพราะห้องเขาให้ครบครบเออโอเค
โอเค
เอ้ยเหี้ย creeper เกือบไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เกือบไปแล้ว เฮ้ยเออโอเค
Creeper วะ Creeper วะ
เคยเล่นไหมเนี่ย SkyGiant ไม่เคยเนาะ
เคยเคยเคย
เคยอ่ะ
เคยเล่นแต่ไม่ได้อัด
อ๋อ
เล่นเฉย
แต่คือจำ ไอ พี ไม่ได้ใช่ไหม
ๆเออฮะ อู้ creeper ระเบิด
คอยสู้แล้วอ่ะ
ไอ้ซัว
redstone แม่งโคตรเถื่อน
ไอ้ซัว เอาไป เอ็มซีมันอยู่ไหนวะ เนาะนี่ไง
เอากูมีแล้วนี่หว่าฮาน
โอเคทิ้งไป
มาให้กูนี่ไป กูมีแค่นี้แหละพอละ ให้ตัวเองชั้นอยู่ไหนวะ
อยู่ในนู่นอะ
ตรงไหนวะ
ในในในก่อน
ไปไปกลางก่อนไหม
ไปเลย พี่
เฮ้ย
มันต้องคุมไอ้ตัวเจแอนไหม
เออต้องคุมไอ้ ซอมบี้นะ คือไม่ได้เล่นอันนี้นานละ
เออ
ไม่ได้เล่น คือไปเล่นแต่เนี่ย What the fuck
เห็นไหม บอสออกมาเนี่ย มันจะมีบอสใช่ไหม
คือมัวแต่ไปเล่นไอ้เนี่ย
บอสโคตรโฉด
ไอ้ My เอ็ม ซี พี อี อ่ะ
อ๋อ
เออ ที่เกียจแตะคอมเพราะว่าคอมกาก เลยไม่ได้อยากเล่นเท่าไหร่ ผมได้ใส่ชุดเลยนะ ไม่ไม่ทำให้กูได้กางเกงเลย
เฮ้ยเฮ้ยควรทำนะครับเดี๋ยวเราต้องหา redstone โอเคเอาเพิ่มไปเพิ่ม เอาแล้ว บัตรแล้ว
โอ้เฮียใครมึง
redstone มันลดเลือดวะ มันไม่แก้ bug วะ อ่ะ วัด
นั่นแหละมึงไปสู้กันเองเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหไม่รู้ตกไปแล้ว
วันนี้
คือจริงๆเป็นคนกล่าว พี วี พี มาก
ไม่เว้ยใครมีเด ไม่มี redstone เลยเลย หา redstone นะ โอเคแก้ bug
เย้ยโอ้ยเออ อยู่ไม่รอดชัวร์ เฮ้ยใครมาไม่มีไม่มี เฮ้ยใครอยู่กลางวะเฮีย
ยัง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 
ใครอยู่กลาง เฮ้ยสีอ๋อเฮ้ยเราตาม
แก๊ปครับ
เราตามหัวม่วงไปด้วยอะ อาเบะอาเบะ
เดี๋ยวไอ้หนู
ไปเลย
ปัญหาคือ ปัญหาคือเลือดกูมีแค่สามหัวใจครับ
อู้
นั่นไงจะตายแล้ว
โอ้ย เฮ้ย
เลือดเหลือสามหัวใจเดี๋ยวฟ้า งี้ก็ได้เลย ไม่แก้บัฟให้กูด้วย โอ้ holy shit ตอนนี้ดวงไม่ขึ้นนะ
ไอ้เหี้ยเออ
สุ่มหาอะไรกัน
ตายอีกแล้ว ตอนนี้เมื่อกี้เราบุกสีอะไรสีสีม่วงวะ
อ่าฮะ
สีม่วง
ความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ไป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  มันสีเรามันสีเขียวสมัย
โดครับ ถึงเลือดจะเหลือสามแต่กูก็ยังเอาอยู่ โอเคหนึ่งคิว
เก็บเก็บเก็บไปเร็ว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 เร็วเร็ว
ไปไหน
ไปช่วยช่วยช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ปัญหาคือตอนนี้เลือดมันมีอยู่สามหัวใจ
บุกคนอื่นก่อน
เอามันเอามันผมจัดการเองเลือดผมเหมือนน้อย
ไอ้เหี้ยอูปิว เฮ้ยมันเห็นกู เห็นกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเหลือสามสิบแล้ว เฮ้ย
เร็วเร็วเร็วรอมันไม่อยู่รอมันไม่อยู่
เฮ้ย
รอมันอยู่รอมันไม่อยู่
เฮ้ยรอมัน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 
เฮ้ยมันกลับไปแล้วอ่ะมันกลับไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้
มันมาแล้วมาหามึงแล้วเอ
ไปแน่นอนนี่
้ ยโอ้เจ๋วไปเลย เออ
เลือดเหลือสามเลยเริ่มมีสามหัวใจแม่งตีตายเฉย เคบับเคบับโอเคมีสีหัวใจเลย
เฮ้ยไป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 สีทองต่อสีทองสีทอง
ขุดทองเหรอ
มันไปขุดทองกัน
เฮ้ย creeper
โอ้ยรอดดีละ รู้ว่าตาย เก่ง
ไอ้บอสมีบอสไหมเนี่ยบอสเกิดมายังวะ บอสกลางเป็น golem ครับ
เอ้ยนั่นไงสีทองไปหามันเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย golem เฮ้ย golem ทำแล้ว golem ตี
กดนำทำเมียเราไปเร็วไปเร็ว ไปหามันเลยเร็ว
เมี่ยงประเมี่ยงประ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเลยไปเลย
ไปไปไป เลือดเหลือสามหัวใจปัญหานั้นนาย เดี๋ยวผมจะการล่อเนี่ยเมี่ยงประครับเมี่ยงประเมี่ยงประ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วอือหือหกสิบห้าสี่สิบห้า
เมี่ยงประ ผมก็จะตายนั่นไง นั่นไง
สิบสามเอ้ย
แตกแน่นอนแตกโอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมงี้ ทีมเวิร์กสีน้ำเงินเหรอสีน้ำเงิน
เสียเงินเหรอ เอ้ยเฮียใครวะใครมาหากูเฮ้ยมึงฆ่ากูให้ได้ดิ
เฮ้ย
โอ้โหแม่งแม่งมาสองเลยเฮ้ยไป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 บุกสีมันเลยกูล่อ
ไหววะ เออ
ล่วง เร็วเร็วไปหาสีมันเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอเคอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแลกแลกก่อนแลกของก่อนใจเย็น
เฮ้ยเอาว่ะเปอร์เซ็นต์สองสี่แล้วจังวันนี้
นะฮะ
ไปพวก
เฮ้ยโอ้โห
เมื่อกี้เราหิวขี้
เกิดอะไรขึ้น บอส
ไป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 ทางนู้นไปทางนู้นเลยอ้อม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 มันมันทำเหี้ยอะไรกันอยู่
บอสครับ น้ำเงินน้ำเงิน เอาเอา
มีอะไรกันไปดีกว่าครับผม
เมี่ยงประครับเมี่ยงประจังหวะนี้เมี่ยงประแล้ว
เร็วหนึ่งสองเฮ้ยไม่มีใครมาเฮ้ยโอ้ไม่มีคนเกิด
เฮ้ย
คนเกิดว่ะคนเกิดคนเกิดคนเกิด
เกิดได้ไงวะ เฮ้ย
เอ้ยเฮีย
เฮ้ย โอ้โหดาบแม่งใช่ไหม เลือดเหลือสี่หัวใจ
เอ้ยมาก็เลยเอ้ยโอ้โห
ได้ไงวะ ได้ไงวะ
เมื่อกี้เลือดเหลือเท่าไหร่เลือดเลือดอยู่สามเหรอ
นี่อ่ะเลือดเลือดเลือดทั้งหมดนะมีหัวใจอยู่มีห้าหัวใจ
ห้าหัวใจ ฟัก
<laughs>
โอเคไม่มีใครมาจังหวะนี้เราไปด้วย
เจอเจอแบบโอ้โหมึงสอยกูอย่างนี้เลย นาย
วิ่งเปียแล้ววิ่งเปียแล้ว วิ่งเปียแล้วไป
อุ้ยไปไปไปหนู let's go ดูอีแบม สร้างกำแพงไททันไง
มานี่มานี่อืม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 
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
เอาเร็วเร็วเร็ว
เอามาเลย
เอาเร็ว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 
ลุมลุมลุม
ลุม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 สี่รออะไร
ลุมกำดิ
อืม เฮ้ยไปเฮ้ยไปล่อมันไว้ก่อนเร็ว ล่อไว้ก่อน
โอ้ยโอ้ย
มึงไปนู่นเลยไป
combo สิกูอะ
มาอยู่กับกู
combo สิกูอะมึงเจอ combo กูบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
รอมันรอมัน
ตีตีไปเลยตีไปเลย ตีแล้วบอกตีแล้วไม่มีใครตามมาฮะ
ไอ้สีเขียวทำไมทำไมสีเรามันเหลือเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์วะใครตีวะ
เฮ้ยมาหามึงเหรอ
เฮ้ยไม่เป็นไรเฮ้ยมันมีคนตีไปช่างแม่งเถอะ
ตายยัง
เงี้ยเราก็ เฮ้ย เฮ้ยเมี่ยงปะครับเรียบร้อย ตีเลยสีน้ำเงินอ่ะเร็วๆ
อ้าวตาย
เรียกมันเหลือแค่สามสิบเอง เอ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยถ้าเรารู้เมื่อกี้
ต้องรีบ
ดีมากเลยเฮ้ย
รีบกับฐานเราเร็ว
เฮ้ยสีเรา
เฮ้ยนาย โอ้
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย โอ้เมี่ยงปลาครับอุ้ยตกลง มันไปไหนวะมันอ้อมมันอ้อม มันหนีไปแล้ว เฮ้ย ไม่ไม่หนีเว้ย นี่ยังมาตีอยู่เหรอ
โอ้โหรู้สึก
สูสีสูสีคู่นี้
มึงเล่าไปก่อนเลยเล่าไปก่อนเร็วเร็วเร็ว What the fuck
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
จีจี
นี่ก็ได้เหรอ
เฮ้ยมีใคร ใครพูดนูบวะ
ใครวะ
เออมีคนบทนูบด้วย
ไม่เป็นไร
มันเลยเฮีย